ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โลกได้ต้อนรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งแรกหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แต่มีกลุ่มหนึ่งที่ถูกพูดถึงน้อยมาก ทีมชาติอินเดีย นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่อินเดียผ่านเข้ารอบสุดท้าย โดยไม่ต้องลงแข่งแม้แต่นัดเดียว เพราะคู่แข่งในโซนเอเชียถอนตัวหมด ทำไมถึงหายไปจากฟุตบอลโลก เรื่องที่โลกเชื่อกันมานานก็คือ อินเดียไม่ไปบอลโลก เพราะฟีฟ่าห้ามใส่เท้าเปล่า พวกเขาเล่นแบบไม่ใส่รองเท้ามาตลอดในโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด และทำได้ดีอย่างเหลือเชื่อ นักเตะบางคนถึงกับเคยพูดว่า เรารู้สึกมั่นใจมากกว่าเวลาไม่มีรองเท้า ฟีฟ่าออกกฎว่าทุกทีมต้องใส่รองเท้าภายใต้มาตรฐานความปลอดภัย แต่เรื่องของเท้าเปล่าอาจไม่ใช่เหตุผลเดียว เอกสารจากสมาคมฟุตบอลอินเดียชี้ว่า พวกเขาขาดการเตรียมพร้อมทางร่างกายและเงินทุน ที่สำคัญอินเดียยังไม่เห็นคุณค่าของฟุตบอลโลกในยุคนั้น บอลโลกยังไม่เป็นที่รู้จักในอินเดีย พวกเขาให้ความสำคัญกับโอลิมปิกมากกว่า เพราะเป็นกีฬาแห่งเกียรติยศในยุคนั้น เอ ไอ เอฟ เอฟ ยังระบุอีกว่าพวกเขารู้สึกไม่พร้อมที่จะส่งทีมเดินทางไกลไปบราซิล แม้ฟีฟ่าจะออกค่าใช้จ่ายบางส่วนให้ก็ตาม ถ้าอินเดียได้เล่นในฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าห้าศูนย์ พวกเขาจะกลายเป็นทีมเอเชียทีมแรกที่ได้ลงแข่งฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย นักเตะบางคนในทีมชุดนั้น กลายเป็นตำนานในภายหลัง แม้ไม่เคยได้สัมผัสเวทีที่ใหญ่ที่สุดของโลกเลยก็ตาม ตำนานอินเดียกับเท้าเปล่า อาจเป็นเรื่องเล่าครึ่งจริงครึ่งเท็จ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ อินเดียพลาดโอกาสครั้งประวัติศาสตร์ ที่จะเปลี่ยนอนาคตของฟุตบอลเอเชียตลอดไป นี่คือเรื่องของทีมชาติที่ไม่เคยได้เล่น และหายไปจากฟุตบอลโลกตลอดกาล ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ W Story ด้วยนะครับ